สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ คิตตี้ DIY อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คิตตี้จะพามาทำกระทง สีหวานแหววแบบนี้เลยค่ะ จากดอกบัวฉัตรนะคะ เห็นหวานๆแบบนี้นะคะทำช่างปวดหัวกันมานักต่อนักแล้วค่ะ ก็เพราะความบอบบางของเธอนั่นเองค่ะ คิตตี้จึงขอให้ฉายาเธอว่าสวยที่มือเราเฉาที่มือเจ้าภาพค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำกระทงในวันนี้กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นฐานกระทงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 8 นิ้วค่ะ ความสูง 1.5 นิ้วนะคะ ชิ้นต่อมาค่ะ เป็นฐานกระทงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 8 นิ้ว ความสูง 1 นิ้วค่ะ ต่อมานะคะ เป็นฐานกระทงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้ว ความสูง 2 นิ้วค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นฐานกระทงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 นิ้ว ความสูง 1.5 นิ้วค่ะ ต่อไปจะเป็นใบตองขนาดความกว้าง 10 เซนค่ะ ความยาวตามขนาดของใบตองเลยนะคะ ขนาดนี้คิตตี้จะนำไปตัดเป็นแบบทรงกลีบบัวค่ะ แล้วก็ลวดตัวยูนะคะ ต่อไปจะเป็นใบตองขนาดความกว้าง 3 เซน ความยาว 15 เซน ตรงนี้คิตตี้จะใช้ในการทำคอม้าค่ะ ชิ้นต่อไปจะเป็นใบตองขนาด 2 เซน ความยาว 5 เซน ตัวนี้คิตตี้จะนำไปบิดเม็ดกระพุ้งค่ะ ใบตองชิ้นถัดมานะคะ จะเป็นใบตองขนาดความกว้าง 5 เซน ความยาว 10 เซนค่ะ ขนาดนี้คิตตี้จะนำไปพับเป็นกลีบสามเหลี่ยมหรือกลีบพากานะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นใบกระบือค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นดอกบัวสีชมพู ดอกบัวนี้คิตตี้ใช้เป็นดอกบัวฉัตรนะคะ ไม่ใช่บัวหลวงนะคะ เป็นบัวฉัตรจะมีกลีบเล็กๆด้านในนะคะ ต่อไปจะเป็นธูปเทียนค่ะ และต่อไปค่ะ เป็นกรรไกรค่ะ ที่เย็บกระดาษค่ะ และสุดท้ายเป็นตะปูเข็มตัวนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยคิตตี้จะเลือกทำในส่วนของคอม้าก่อนนะคะ เพราะว่าคอม้าที่เป็นงานใบตองจะอยู่ได้นานกว่านะคะ ในส่วนของดอกไม้ที่เป็นดอกบัวจะทำในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ วันนี้คิตตี้จะใช้เป็นคอม้าธรรมดาหรือว่าคอม้าประยุกต์ลายนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย วิธีการพับนะคะนำใบตองหันฝั่งด้านนวลเข้าหาตัวค่ะ พับซ้ายขวาเป็นสามเหลี่ยมเข้ามาตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับทบเข้าหากันนะคะ แล้วก็หมุน พับเก็บริมให้ขอบใบตองตัวนี้ ชิดกันค่ะ ตัวนี้นะคะ 1 2 แล้วก็ด้านหลังเช่นกันค่ะ พับเก็บริม 1 2 แล้วก็นำมาสวมต่อกันค่ะ คิตตี้จะสวมต่อในด้านหน้านะคะ ตรงนี้ โดยการกางคอม้าของเราออกนะคะ กางออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็สวมลงไปเลย สวมแล้วก็เย็บไว้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ พับใบตองมาตรงกลางซ้ายขวาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็พับทบเข้าหากัน แล้วก็หมุนค่ะ พับเก็บริม 1 2 ด้านหลังเช่นกันค่ะ 1 2 นำมากางแล้วก็สวมต่อกันมาด้านหน้านะคะ อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายค่ะ พับซ้ายขวามาตรงกลางเป็นสามเหลี่ยม พับทบเข้าหากัน หมุนค่ะ พับเก็บริม 1 2 ด้านหลังเช่นกันค่ะ 1 2 กางออกแล้วนำมาสวมต่อทางด้านหน้าแล้วก็เย็บค่ะ ทำตามความยาวที่ต้องการเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปคิตตี้ก็จะนำคอม้าของเรามาติดกับฐานกระทงขนาด 6 นิ้วค่ะ นำส่วนหัวและท้ายของคอม้านะคะ มาต่อกันค่ะ แล้วก็เย็บติดกันนะคะ นำไปสวมกับฐานกระทงของเราค่ะ เมื่อได้แล้วก็ติดตะปูเข็มโดยรอบเลยค่ะ ต่อไปคิตตี้จะพาทำกลีบสามเหลี่ยมซ้อนแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกกลีบพกาได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าวิธีพับต่างกันค่ะ แต่คิตตี้พับแบบนี้ง่ายค่ะ วิธีพับค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้1ใน3ของใบตองนะคะ พับจากฝั่งซ้ายและ พับทบฝั่งขวาเข้ามาค่ะ ก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทำ3ชิ้นแล้วก็เย็บติดกันค่ะ พับสามเหลี่ยม1ใน3แบบนี้ค่ะ และพับทบเข้ามานำมาซ้อนกันนะคะ อีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้ายค่ะ พับสามเหลี่ยม1ใน3ของใบตองนะคะ และพับทบเข้ามาหากันค่ะ นำมาซ้อนต่อกันทั้ง3ชิ้นนะคะ แล้วก็เย็บไว้ค่ะ หรือเราจะนำไปติดกับกระทงเลยก็ได้นะคะ แต่คิตตี้ได้ทำเตรียมไว้แล้วนะคะ คิตตี้ก็จะติดรอบกระทงของเราเลย ในชั้นแรกนะคะ ในส่วนของกลีบแหลมนะคะ คิตตี้จะติดให้อยู่ระดับเดียวกับ ตัวขอบของคอม้าตรงนี้ค่ะ ติดให้รอบเลยนะคะ คิตตี้จะติดซ้อนกันนิดนึงนะคะ ระหว่างกลีบแรกและกลีบถัดไปนะคะ ติดทับกันนิดนึงค่ะ จะได้ยึดตะปูครั้งเดียวเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นแถวที่2นะคะ ก็ติดสับหว่างกันลงมาแบบนี้เลยค่ะ คิตตี้จะติดทั้งหมด3ชั้น3แถวนะคะ เมื่อติดครบทั้งหมด3ชั้นแล้วอย่าลืมตัดส่วนที่เกินทิ้งนะคะ เสร็จแล้วคิตตี้จะวางพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะคิตตี้จะมาทำในส่วนของกระทงเล็กขนาด3นิ้วค่ะ ที่เราจะใช้วางเทียนของเรานะคะ แกะกลีบชั้นนอกนะคะของดอกบัวฉัตรออกนะคะ เราจะใช้กลีบใหญ่ชั้นนอกนะคะ ส่วนกลีบเกสรด้านในที่เป็นกลีบเล็กตรงนี้นะคะ เราจะนำไปใช้ในการเย็บแบบกันค่ะ วิธีการพับนะคะ คิตตี้จะหันส่วนโคนกลีบสีขาวตัวนี้นะคะ ไว้ขวามือค่ะ แล้วก็พับฝั่งซ้ายเข้ามาค่ะ พับเฉียงฝั่งซ้ายเข้ามาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่2พับทบลงมาค่ะ แล้วก็ขยับนิดนึงนะคะ ให้ซ้ายขวาของเราเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันนะคะ แล้วก็ไปติด กับฐานเลยค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ พับเฉียงฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็พับทบจิกตรงกลางใช้นิ้วโป้งจิกตรงกลางตัวนี้ไว้ค่ะ พับเบาๆมือนะคะ เดี๋ยวบัวจะช้ำได้นะคะ นี่ค่ะได้ลักษณะเป็นสามเหลี่ยม พับเฉียงฝั่งซ้ายค่ะ ใช้นิ้วโป้งจิกตรงกลางไว้ค่ะ แล้วก็พับทบลงมาแบบนี้ค่ะ คิตตี้จะทำไปจนเสร็จรอบกระทงทุกชั้นเลยนะคะ ต่อไปคิตตี้จะทำในส่วนของเย็บแบบแมงดานะคะ วันนี้คิตตี้ทำเป็นทั้งหมด2แบบค่ะ แบบแรกนะคะจะเป็นแมงดาที่เป็นฉลุตรงกลางแบบนี้ออกนะคะ แล้วก็แบบที่2จะเป็นแบบลงไส้ในค่ะ ตัวนี้คิตตี้ใช้ทิชชู่ห่อไว้นะคะ นี่ค่ะเป็นแบบลงไส้ในกลีบบัวแบบนี้ค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วชิ้นต่อชิ้นควรจะนำไปแช่น้ำเย็นไว้ก่อนนะคะโอเคแบบนี้เลย คิตตี้จะเริ่มพาทำตั้งแต่ขั้นตอนการตัดแบบเลยนะคะ นี่เลยเป็นใบตองขนาด ความกว้าง 10 เซนที่เราเตรียมไว้ค่ะ คิตตี้ใช้2แผ่นวางสลับหัวท้ายกันแบบนี้นะคะ แล้วก็พับครึ่งค่ะ แล้วก็เย็บรวมกันไว้นะคะ แล้วก็นำแบบของเรามาทาบค่ะ จะวาดด้วยปากกาก่อนก็ได้นะคะ แต่คิตตี้จะตัดเลยค่ะ นี่เลยได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคิตตี้ก็จะใช้ลวดยึดติดไว้ค่ะ ติดลวด ลวดจะติดในขั้นตอนนี้เลย หรือว่าเป็นการที่เราเข้าขอบเสร็จแล้วค่อยมาติดด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้คิตตี้จะดัดโค้งให้เป็นทรงกลีบบัวก่อนนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงกลาง แล้วก็เย็บติดไว้เลยค่ะ ต่อไปคิตตี้จะเข้าขอบตัวแมงดาของเราแบบนี้ด้วยใบกระบือสีแดงตัวนี้ค่ะ เริ่มต้นจากการ ทำส่วนนิ้วตัวยอดแหลมนะคะ หมุนจากขวามือมาค่ะ ประมาณ3ครั้งนะคะ ก็เก็บริมได้เลยค่ะ พับเข้ามาแล้วก็เก็บค่ะ แล้วก็ชั้นต่อไปเราก็จะนุ่งด้วยใบกระบือเหมือนเดิมค่ะ นำไปซ้อนด้านหลังแบบนี้ค่ะ พับเฉียงนะคะ ให้ขอบใบกระบือชิดกับตัวนิ้วตรงนี้นะคะ ตัวนิ้วนางตัวนี้ค่ะ พับเข้ามา แล้วก็ดึงเข้าตรงกลางค่ะ แล้วก็ยกกลีบ แบบนี้ ทำทั้งสองฝั่งค่ะ พับเฉียงดึงเข้าแล้วก็ยกกลีบค่ะ คิตตี้ห่อทั้งหมด3ชั้นนะคะ พับเฉียงดึงมาตรงกลางพร้อมกับยกกลีบค่ะ ด้านซ้ายเหมือนกันค่ะ พับเฉียงดึงมาตรงกลางและยกกลีบค่ะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ พับเฉียงดึงมาตรงกลางและยกกลีบ ด้านซ้ายเหมือนกันค่ะ พับเฉียงดึงมาตรงกลางและยกกลีบค่ะ ตัวนี้ ใบกระบือคิตตี้ยังไม่ได้ผึ่งลมเลยนะคะ เห็นว่าแตกง่ายมากจะกรอบแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครอยากทำง่ายๆนะคะ ต้องเตรียมไว้ ถ้าเราจะทำวันนี้ก็ผึ่งลมไว้ตั้งแต่ ตอนเย็นของเมื่อวานก็ได้ค่ะ จะนิ่มมาก แต่ถ้านิ่มไปก็จะทำยากนะคะ นิ่มแบบเหลวเลยอย่างนั้นก็ไม่ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเข้าขอบด้านข้างซ้ายขวานะคะ คิตตี้จะทำทีละฝั่งค่ะ โดยการพับซ้ายขวาเป็นสามเหลี่ยม พับทบเข้าหากันค่ะ นำมาสวม กับโครงแบบของเรานะคะ แล้วก็ยกกลีบค่ะ ก็จะเป็นกลีบกุหลาบนะคะ ตัวนี้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ พับซ้ายขวาเป็นสามเหลี่ยม พับทบเข้าหากันค่ะ นำมาสวม แล้วก็ยกกลีบค่ะ อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายนะคะ พับซ้ายขวามาตรงกลางให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ พับทบเข้าหากัน นำมาสวม แล้วก็ยกกลีบค่ะ คิตตี้ก็จะทำให้เสร็จทั้งหมด2ฝั่งเลยนะคะ ต่อไปคิตตี้ก็จะบิดกระพุ้งตองแก่นะคะ ปิดขอบด้านในตัวนี้ค่ะ โอเค วิธีการพับนะคะ พับเฉียงค่ะ มุมบนขวานะคะ แล้วก็ซ้ายล่างนะคะ พับเฉียง เฉียงสองมุมนี้เข้าหากันค่ะ แล้วก็ พับเข้าตรงกลางค่ะ พับทบเข้าตรงกลางนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ทำการบิดค่ะ มือขวาบิดลงด้านล่าง มือซ้ายบิดขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็นำมาติดกับตัวแมงดาของเรานะคะ ให้ส่วนยอดของตัวกระพุ้งอยู่ประมาณชั้นที่3ที่เราห่อตัวยอดนะคะ ตรงนี้ คิตตี้จะทำทีละฝั่งก่อนนะคะ อีกครั้งนะคะ พับเฉียงค่ะ พับเฉียง พับทบเข้ามาตรงกลางค่ะ มือขวาบิดลงด้านล่าง มือซ้ายบิดขึ้นด้านบนค่ะ ติดเรียงลงไปให้เต็มเลยนะคะ คิตตี้จะสังเกตตัวส่วนยอดของเม็ดกระพุ้งตัวนี้นะคะ ให้อยู่ระดับตรงส่วนโค้งของเม็ดกระพุ้งด้านบนค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงส่วนโค้งตรงนี้ เย็บริมๆนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้คิตตี้จะต้องเก็บลูกแม็กอะค่ะ ต้องตัดออกนะคะ งานของเราจะไม่เห็นลูกแม็กเยอะนะคะ เมื่อติดตัวขอบกระพุ้งตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ คิตตี้ก็จะทำการตัดฉลุด้านในออกให้ได้แบบนี้นะคะ คิตตี้ก็จะตัดโค้งไปตามแนวของเม็ดกระพุ้งเลยค่ะ หรือใครจะวาดก่อนก็ได้นะคะ ใช้ปากกาเคมีวาดค่ะ วาดเป็นแนวก่อน กรรไกรต้องค่อนข้างคมมากๆเลยนะคะ ถ้าจะตัดแบบนี้ได้เลย คิตตี้แนะนำให้ใช้กรรไกรแบบตัวนี้นะคะ ปลายจะแหลมค่ะ เวลาตัดให้ตรงยอดตรงนี้แหลมได้ง่ายมากค่ะ นี่เลย ก็หลุดออกไปแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ ตรงไหนยังไม่โค้งเราก็เล็มขอบให้สวยงามค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ต่อไปคิตตี้ก็จะทำในส่วนของแมงดาที่ลงเม็ดกระพุ้งกลีบบัวด้านในตัวนี้นะคะ คิตตี้จะใช้กลีบด้านในของบัวฉัตรค่ะ บัวฉัตรจะมีกลีบเลี้ยงด้านในตัวนี้ กลีบเกสรด้านในตัวนี้นะคะ เล็กๆแบบนี้เลย ก็เด็ดมาทีละกลีบเลยค่ะ ในส่วนของกลีบบัวคิตตี้จะพับเฉียงประมาณนี้ค่ะ ตรงมุมนะคะ ให้อยู่ตรงส่วนสีขาวตรงโคนกลีบนะคะ พับเฉียงประมาณนี้ แล้วก็พับทบ แล้วก็บิดเหมือนกระพุ้งใบตองเลยค่ะ แต่เราต้องบิดเบาๆนะคะ เพราะว่ากลีบบัวจะช้ำง่ายมากค่ะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ งานบัวนะคะ เราทำเสร็จชิ้นต่อชิ้นแบบนี้เราควรรีบเก็บลงถังน้ำแข็งเลยนะคะ โดยการห่อทิชชู่ใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ลงถังน้ำแข็งน้ำแข็งบดโปะโปะโปะทับไว้เลยค่ะ ถ้ารอให้เสร็จทีเดียวแล้วค่อยเก็บ จะทำให้ดอกบัวของเราดำได้ง่ายนะคะ ดังนั้นทำเสร็จชิ้นต่อชิ้นควรเก็บเลยค่ะ และตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการประกอบกระทงของเราแล้วค่ะก่อนอื่นเลยคิตตี้จะใช้ในส่วนของตัวแมงดาที่เราได้ฉลุตรงกลางไว้นะคะ เสียบเป็นฐานรองด้านล่างนะคะ ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลช้ำๆแบบนี้ไม่ใช่เทคนิคการไล่สีนะคะ อันนี้เน่าเน่าจริงจังเลยค่ะ เพราะว่าคิตตี้ลองเอาใบกระบือที่ใช้งานแล้วนะคะ ลองมาใช้ดูแล้วก็ปรากฏว่าแช่ไป1วันนะคะ เน่านะคะ ดังนั้นวัสดุที่เรานำมาใช้นะคะสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ ถ้าเกิดดูแล้วไม่สวยโอเคทิ้งได้ทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายเพราะว่าถ้าเราทำชิ้นงานเสร็จไปแล้วมาเสียทีหลังจะยิ่งเสียเวลาเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จริงนะคะฐานกระทงขนาด 8 นิ้ว จะต้องใช้ตัวเย็บแบบนะคะ ทั้งหมด 8 ตัวนะคะ แต่คิตตี้ทำแค่ 7 ดังนั้นคิตตี้ก็จะเว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ เพื่อว่าให้พอดีกับ 7 ตัวที่คิตตี้ได้ทำไว้นะคะ ต่อไปนะคะคิตตี้ก็จะนำฐานกระทงขนาด 8 นิ้วความสูง 1 นิ้วค่ะ มาวางซ้อนด้านบน เพื่อว่าเวลาเราใส่กระทงตัวด้านบนนะคะ จะได้ไม่โดนเย็บแบบตัวนี้บังค่ะ แล้วก็ยึดไปเลยค่ะด้วยไม้จิ้มฟัน และต่อไปคิตตี้ก็จะนำกระทงใบ 6 นิ้วของเรานะคะ วางซ้อนด้านบน ต่อไปนะคะคิตตี้ก็จะนำกระทงดอกบัวใบเล็กขนาด 3 นิ้วของเราค่ะ วางลงไปตรงกลาง เหลือไม้ลูกชิ้นโผล่ไว้นิดนึงก็ได้ค่ะ ไว้เป็นฐานเสียบเทียนแล้วนะคะ ต่อไปคิตตี้ก็จะติดตัวแมงดานะคะ แมงดาที่ลงไส้กลีบบัว ติดเข้าไปด้านข้างตรงฐานกระทง ความสูง 1 นิ้วตัวนี้นะคะ ติดเข้าไปค่ะ 2 ชั้น คิตตี้จะใช้ตะปูเข็มในการติดนะคะ มุมด้านบนอาจจะมองยังไม่เห็นนะคะ ตอนนี้ไว้ดูตอนเสร็จกันครั้งเดียวเลยก็ได้ค่ะ ติดสับวางเข้าไปค่ะ ติดสับวาง แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเหลือช่องว่างนะคะ คิตตี้ก็จะติดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ติดเข้าไปแบบนี้ค่ะ สับวางเข้าไปอีกชั้นหนึ่งแนวตั้งด้านบนนะคะ โอเค ตอนนี้คิตตี้ได้ติดเย็บแบบทั้งหมด 3 ชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวคิตตี้จะ ยกด้านข้างให้ดูค่ะ นี่เลย ตัวเย็บแบบแมงดาชั้นที่2นะคะ ก็จะตรงกับแมงดาตัวที่เราฉลุด้านล่างพอดีเลยค่ะ จะตรงกันเลยนะคะ นี่เลย และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คิตตี้ก็จะปักดอกไม้ธูปเทียนค่ะ ดอกไม้วันนี้เราไม่ได้ใช้นะคะ เราใช้ธูปเทียนเลย แล้วก็ธูปคิตตี้จะปักเป็น3ทิศนะคะ ตอนนี้กระทงของคิตตี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสวยถูกใจก็ทำตามกันได้นะคะ ในปีหน้าค่ะ ปีหน้าเลย สำหรับวันนี้คิตตี้ก็ขอจบคลิปของเราไปเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครมีข้อสงสัยแนะนำติชมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้คิตตี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ